สัมพุทโธภะคะวา
พนมมือไว้พนมมือไว้
พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
อ้าว
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ
อ้าว
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
ตบมือให้เพื่อนหน่อย โอ้โห ลงเลยนั่งลงเลยนั่งลงเพราะอะไรนะครับผมไม่มีคำถามหรอก ถามแล้วใครจะให้คะแนน เออ ที่จริงนี่ น่าจะจดคำถามมาด้วย น่าจะจดคำถามมา นายกรัฐมนตรีของประเทศไทยชื่อว่าอะไร โอ้โห เก่งมากเลย ถามอะไรตอบได้หมด ถามอะไรตอบ โอ้โห สงสัยต้องปล่อยโมมาแล้วนะไปคิดดูก่อนว่าจะถามอะไรนะครับถามอะไร เจ้า นะครับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนที่จะตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้านั้น ท่านมีชื่อว่าอย่างไรใครตอบได้ยกมือขึ้น โอ้ ได้เลยเข้าใจแล้วถ้าอย่างนั้นเข้าใจแล้วแสดงว่าได้เรียนพื้นฐานมาพอสมควรนะครับเอาละโน้ตว่างูปลาไม่ใช่เลยเราอุตส่าห์ถามง่ายๆนะครับ เอาละเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วจะถามต่อนะ เจ้าชายสิทธัตถะนะครับ นี่ มีลูกชายนะครับอยู่คนหนึ่งเอาง่ายๆเลยต่อมาก็ได้มาบวชเป็นสามเณร นะครับมีชื่อว่าอย่างไรครับ โอ้โหไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะครับไม่ธรรมดา ไม่ธรรมดา นะครับไม่ธรรมดา ทีนี้จะถามนักเรียนต่อไปว่า พระภิกษุนะครับพระภิกษุนะครับถือศีลนะครับถือศีลนะครับ